บินเลยก็ได้ครับท่าน
เอาละครับ Warzone ไหมกับผมเนี่ยจบๆเนี่ยวางเงินหนาเปล่า คนละแสนเอาเปล่า มึงอะมีถึงเปล่าไอ้ติ๋ม รอครับตลอครับเปิดประตูให้หน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณครับ มาเดี๋ยวมาเจอกู Warzone ไอ้ติ๋ม
Ayo SJ Let's get it.
ไม่ใช่กดมาแอร์
แบงชีวิตได้จากวันนี้ไปจนวันตาย
ประชาชน
Never leave my homies behind แสวงหาความพ่ายแพ้แต่ไม่มีวันเดียวดายไม่ว่าดีหรือว่าร้ายกูยังแตงกามันรอยสักที่อกซ้ายนั่นน่ะแบงบาทได้โปรดอย่าทำตามพี่ I ain't a role model อยากแดกเลี้ยงกูขอที่แต่อย่าได้ no about it กูไม่ต้องการ party กูไม่ต้องการ hoes แค่เมาลีและหลับไปคาที่ถึงสาวก็แจกเบอร์ก็ไม่ต้องการโทรเพียงแค่ต้องการโรแต่มึงอะมันแค่เด็กที่ไม่ต้องการโตมึงบอกมึงดังในตอบสิทำไมมึงถึงไม่เคยมีงานโชว์ No ho mo เดี๋ยวกูจะ show blow I'm still getting money that's the only thing I know for sure bitch ไม่มีใครแคร์ไม่มีใครแลในแรปเกมมันไม่มีใครแฟร์ต้องทำเองนะไม่มีใครแทนยกยอกันเองต้องทำใจแล้วจะให้ทำไงได้กันนี่แหละไทยแลนด์ก่อนจะมีเงินก่อนจะมีรถ มีชื่อเสียงมีคนมาเคารพต้องเดินในทางที่ลัดเลี้ยวเขียวคดมากมายมันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายได้ก่อนจะมีเงินก่อนจะมีรถ มีชื่อเสียงมีคนมาเคารพต้องเดินในทางที่ลัดเลี้ยวเขียวคดมากมายมันไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายได้แบ่งบาที่วิได้ แบ่งบาที่วิได้ Get money bitch แบ่งบาที่วิได้ แบ่งบาที่วิได้ แบ่งบาที่วิได้
ทำอะไรอะ
แล้วอยู่ไหน น่ารักไหม โอเคนะ หนูว่าเขาเสื้อหนู เขาเสื้อหนูแล้วเหรอคะ
ไปต่อยก็เปิดเพลงไอ้เหี้ย
โอ้โหเปิดเพลง <laughs> ไอ้เหี้ยตบเพศเหรอไปไปไปเอามา100,000มาเร็ว ถ้าไม่ให้กูแจ้งนายกนะ
เป็นล้านแหละ
แจ้งนายกนะมามามา ขายขำจัดพวกกู travis ไอ้ควาย